สวัสดีครับพบกับซ่องพี่เคทีไลน์เรนเจอร์ทีวีนะครับ วันนี้ก็พี่จะมา สอนเล่นเบลกันอีกครั้งนะครับผม ก็น้องๆที่เข้ามาเล่นนะก็อย่าลืมทำภารกิจกันด้วยนะครับผม เป็นภารกิจตัวนี้นะครับผมนี่ครับผม ถ้าเราสะสมตัวนี้ให้ครบ เราก็จะได้ skin ได้นะ เราจะเอา skin อโลการ์ดก็ได้นะเนี่ย ตัวนี้จะเป็นอโลการ์ดนะครับ skin หล่อมากเลยนะครับผมเนี่ย ผู้ชิงไซนะครับ อินทิศนะครับผม ถือว่าหล่อมากๆนะ เราต้องสะสมให้ได้ เหลือแค่8 วันนะครับเราจะทันไหม โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับผมกดเข้าไปเลย
Your team is
โอ้โหรีมาก็เจอแต่ รู้ชื่อเขาดิเพื่อนๆ ถ้าเราเจอชื่อแบบนี้อ่ะ ที่เป็นแบบว่า ชื่อไม่โหดอ่ะ เนี่ย
ban a hero.
แบบนี้อ่ะเนี่ย แบบนี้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  เป็นแบบนี้อ่ะชื่อแบบนี้มันไม่โหดนะครับ โอเค จะขอแบบแบน ขอเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน
My pleasure.
I am me, and always will be.
The enemy is banning.
เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะ ที่จะขอเล่นเบลนะครับ
Your team is picking.
เฮ้ยเพื่อนขอเบลแหละ
I am the moonlight that breaks through the darkness.
อ้าว
Ready, go!
แล้วมาเราดู
Hope will find a way,
วิธีการเล่นของเบลกันนะครับผม
even when all is forlorn.
จะสอนการใช้ skill นะครับ skill ของเบลนะครับ ว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับผม เนี่ย
Enemy is
ก็ยังดีอยู่นะเนี่ย ชื่อตัวด้านล่างเนี่ยไอตัวนี้ชื่อตัวนี้มันเอาพี่ขึ้นนะ ก็ยังดีอยู่นะ ถ้าเป็นชื่อแบบนี้นะแบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะเขาจะไม่เอาพี่ขึ้นเลยนะนี่แบบนี้ เอาขึ้นนะครับโอเคชื่อแบบนี้นะ โอเค กำลังอยู่ในระยะในการ ไม่อ่านตัวละครอยู่นะครับ ขอเป็น รองเท้านะครับขอเป็น เนี่ย เร่งความเร็วนะครับ ยังยาวนานนะโอเค ขอเลือกเป็นตัวนี้นะครับผม เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับพิเศษนะครับ 50% และ ต้านความทนทานชะลอนะครับเป็นเวลา6วินาทีนะครับผม หรือว่าถ้าเราโดนเจาะแห่ ใช้ skill ulti ชนเข้ามาหาเราใช่ไหม เราก็สามารถ กดตัวนี้เพื่อชะลอออกได้นะครับผมอย่าง ความเร็ว อย่างยาวนานนะ วินาทีที่มันโอ้โหร้อยคูลาวร้อยเลยนะ โอเค แล้วขอ สอนวิธีการใช้ skill นะครับพี่ลองไปเล่นดูมาแล้วนะครับผมว่ามันโหดจริงครับแล้วก็ แรงขึ้นกว่าเก่าอีกครับผม ต้อง พี่ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วนะ สัก อาทิตย์หนึ่งได้มั้ง ไม่ได้อัดคลิปลง นานมากแล้วนะ โอเคก็มันอยู่หน้านะ โอเค มันมีเลเวล1เลเวล1เลเวล2เลเวล3เลเวล4นะครับ เลเวล4เลเวล6เลเวล8นะครับโอเค ขอ กดเป็น skill ตัวนี้ก่อนนะครับโอเค จะขอเล่นให้ชัดๆเลยนะครับ วิธีการทำให้มันตึงแล้วก็โหดนะ เราสามารถปรับให้มัน ใส่ศัตรูได้นะ แบบนี้ แบบนี้ เนี่ยเห็นไหม เอาโหนี่เห็นไหมถ้าเป็นชื่อแบบนี้นี่เห็นไหมถ้าเป็นชื่อแบบนี้มันจะเล่นแบบว่า คล้ายๆกับบอทอะ คล้ายๆกับบอทเล่นประมาณนี้แหละ โอเค ถ้าเป็นชื่อไม่โหดเนาะ โอเคนี่แบบนี้นะนี่เห็นไหม จะแรงมากนะครับ แล้วก็ต่อด้วย skill 2นะครับเบล2ก็มาที่ skill 2ครับ
You can no longer move. Don't even try.
เล่นไปครับเล่นไปแล้วก็ค่อยๆใจเย็นๆไปนะอย่าใจร้อนนะครับเล่นเบลนะครับ เบลนี่เป็นตัวที่ช่วยเพื่อนๆได้ดีเลยนะครับผม แล้วก็ ไซส์
You can no longer move.
1ก่อนเลยครับไซส์1เลยก่อน เลยนะครับผมเพราะว่ามัน ไปไกลมากโอ้ยอุ้ย มันซุ่มในป่าเกือบไปแล้ว
The storm is coming.
เอาไงดีเอาไงดี อย่าเพื่อนๆอย่าใช้โอ้ย อุ้ยโลนแล้วอะ นี่ ใช้ skin ตัวนี้ก่อนเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆอย่าเพิ่งใช้แอมติกนะรอมันเกิดก่อน โอเค แล้วก็ใช้ skin ตัวนี้นะ เป็น skin นี่ skin แรกนะเป็นหยุดเมื่อโลนนะมันจะเป็น คอร์โลนะหมุนที่ลำตัวของศัตรูนะ ขอเลือกเป็น กระโหลดก็แล้วกันนะก็คือ เจ้าพายุที่ มันแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะกระโดดนะ มันจะกระโดดขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับผม อย่าเพิ่งไซแอมติกนะอย่าเพิ่งไซแอมติกนะ แอมติกก็มันมี2แบบนะแบบที่1ก็ เป็นแอมติกสีแรงนะที่ทำให้ เมื่อกลาง ใช้ศัตรูแล้วจะทำให้ศัตรูชะลอแบบว่าเคลื่อนที่ช้ามากนะครับผม ถ้าเราใช้ ที่แอมติกที่เป็นสี อะไรนะ อ๋อที่เป็น สีฟ้านะถ้าเป็นสีฟ้าก็จะทำให้ศัตรู ขังศัตรูเอาไว้นะครับผม อยู่ที่บงของเรานะแต่ว่าจะเป็น skill สีแดงก็จะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะ ความแรงของ skill แอมติกเพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่ได้ขังศัตรูไว้นะแค่จะทำเมื่อใช้ศัตรูแล้วจะทำให้ศัตรูชะลอนะ อย่าเพิ่งใช้ skill แอมติกนะเพราะว่ายังไม่ถึงเลเวล6นะครับ
Nothing can stop me from soaring to the sky.
ยังไม่ถึงเลเวล6นะ เลเวล4เลเวล6เลเวล8ครับเพื่อปลดล็อกของ skin นะครับ skin ขั้นสูงสุดครับก็คือเลเวล6เลเวล4ครับ เลเวล4เลเวล6เลเวล8ก็ นั้นก็ไซส์นี่นะครับผม ไซส์ เพิ่มความเสียหายนะครับสร้างความเสียหายไม่ขังศัตรูเอาไว้ครับจะทำให้ศัตรูชะลอตัวนี้มันจะแรงมากนะ แล้วก็มากดตัวที่2นะเพื่อเพิ่ม เลเวลขีดของมันนะไปได้3ขีดแล้วนะโอเค จำให้ดี รู้แล้วจำเอาไว้ให้ดีๆนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ เข้ามาดูคลิปใหม่อีกรายครั้งหนึ่งนะครับ ทำไมเพื่อนๆยังไม่ได้ปิดวะ ป้อมก็ยังไม่ได้สัก ป้อมเลยอ่ะ เพราะเราดีเจอ ซื้อแบบนี้ไง ซื้อแบบบ้า ไม่โหดนะครับ ใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่นะ ใจเย็นๆเอาเวทก่อนเลยเพื่อนๆ เจ๋ง เราต้องอัพ skill กระโดดให้ดีๆนะครับ ปกติ skin ตัวแอมติกมันจะไม่ค่อย โลนนะ ถ้าเรากลัวมากเราก็ เช็คป่านะเช็คป่าแบบนี้นะ มันเขาอาจจะซุ่มอยู่ในป่าอะไรประมาณนี้นะครับ เราต้องเช็คป่านะ ป่าตรงไหนก็แล้วแต่ครับต้องเช็คแบบนี้นะครับ มีคนหรือว่าไม่มีคนก็เช็คนะครับ โอเค
You can no longer move. Don't even try.
พี่จะใช้จังหวะนะจังหวะในการทำให้ อย่าเพิ่งใช้เอ็มติกนะ ใจเย็นๆเข้าไว้นะครับ เราต้องทำให้ศัตรูกระโดดขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนนะครับแล้วเราค่อยใช้ skill แอมติก สวมใส่นะแล้วต่อด้วย skin ตัวนี้ใส่นะครับ โอ้ย แบบก็เป็นแบบนี้แหละพี่ถ้าพี่ เวลาใช้ skill ก็อย่าลืมนะต้อง ไปข้างหน้าแบบนี้ก่อนนะมันถึงจะไปทางได้นะถ้าเราใช้แล้วถ้าเรา กดแล้วยังไม่ได้กดอะไรประมาณนี้ดูนะ แบบนี้อ่ะ นี่ก็ เอาเป็นเนี่ย ตัวนี้ล่างบนจะเป็นเพิ่มความเสียหาย ล่างล่างจะเพิ่มพื้นที่นะขอเป็นเพิ่มพื้นที่นะครับโอเค ใส่เป็นเพิ่มพื้นที่เลยนะครับผมนี่มันจะ ทำให้กว้างขึ้นนะ ไล่เลเวล8แล้วครับผม ก็ เลเวลสูงสุดแล้วนะ level up ของ skill ของเวลสูงสุดแล้ว ที่เหลือก็ ทำให้ ขีดเนี่ยให้มันเต็มนะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค จะลองทดสอบดูนะครับ โอ้ย พี่สวมใส่ผิดบ่ะไอตัวนี้มันมาขัดขวางอยู่นะครับผม เห็นไหม ถ้าเราออกจากป้อมทีเดียวป้อมเราจะแตกเลยทันทีนะครับ
The boy who is like wind.
เรา อะไรก็ไม่รู้นะเราจะทิ้งเพื่อนก็ไม่ได้นะสินะเพราะเราเป็นตัวเสริมกำลังไง ดูนะดูนะเดี๋ยวเราจะทำให้
In the name of the wind.
ดูนะครับ ดูให้ดีๆนะครับ
Behold, the fury of the wind.
นี่เห็นไหมจะทำให้ศัตรูชะลอ เลินออกช้าเห็นไหมเจ้าตัวนั้นมันวิ่งออกไม่ได้เลยนะครับ นี่ ลนพิษครับลนพิษของเบลเข้าไปแล้วครับผม เห็นไหม โดนพิษ เนี่ย ลนพิษคาถาไฟนะคาถาไฟ นี่คาถาไฟครับ อย่าลืมนะอย่าลืมใส่คาถาไฟด้วยนะนี่คาถาไฟครับผม
Don't even try.
เนี่ย คาถาไฟนะที่เป็นสีแดงๆนะครับอย่าลืมด้วยนะอย่าลืมใส่ โอเค เราจะจัดการแทงกันนะ ออกมาดีครับ อุ๊ยอุ๊ยพี่โดนแล้วอะ โอ้โหพี่โดนแล้ว เจ้าตัวเบสตัวนี้ก็ skill สอง stun น่ะ stun น่ะแล้วก็ ทำให้เราขยับไม่ได้ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ๋อชื่อยูรานะ ยูรานะชื่อยูรา
Where is the boy who's like
โอเค skill สีแรงนะจะทำให้เพิ่มความแรงขึ้นนะ ดูนะอ้าวมาลีมาลี
Nothing can stop me
มาลีมาลี
guys.
นั่นไงโอ้โหเอามียาไม่อยู่แล้ว โอ้ พี่โดน stun ว่ะ โดน stun โดน stun เอาอย่าเพิ่งส่งมาเพื่อนเพื่อน ปั๊ม skill 2นะครับเต็มแล้วครับผม skill 2เต็มแล้ว โอเค จะทำให้ การกระโดดของมันได้ดีขึ้นนะนี่ความเสียหายเป็น600แต้มแล้วนะครับบวกอีก160 163โอเค โอเคเรามารวมกันเลยเพื่อนๆมา เรียบร้อยครับผม จะเพิ่มความเสียหายให้แรงมากๆนะครับ กระโดดครับ skin ตัวนี้จะเป็นกระโดดนะ มันใช้ไล่แค่ ตัวมอนเล็กเท่านั้นนะ ใช้ไล่แค่มอนเล็กนะ สำหรับแต่ว่าหลอดนี่มันตัวใหญ่มากใช้ไม่ได้นะ แต่ว่าใช้ไม่ได้กับเจ้าตัวนี้นะ ใช้ได้หรือเปล่าดู ใช้ไม่ได้นะครับ รอให้มันเปิดเผยเข้ามาโอเค เรียบร้อยครับเห็นไหมได้2 kill ครับ นี่ ติดชะลอเลยไปเห็นไหมเพื่อนๆ ติดชะลอครับติดชะลอ เป็นไงล่ะครับติดชะลอรีบปิดเลยครับเพื่อนๆรีบปิดเลย รีบปิดรีบปิดครับ
Boy who's like fire.
รีบปิดเลยครับเพื่อนๆ มาดิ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  มาดิจังหวะนี้ ออกมาเลยออกมาดิออกมาดิ skin สร้างความเสียหายของสีแรงมันจะแรงแรงแรงขึ้นแล้วนะครับอุ้ยอุ้ยเพื่อนจะส่งมา นี่ โลนโลนเห็นไหมวิ่งช้าเห็นไหมออกช้ามากเห็นไหม นี่เป็นไงเป็นไงอุ้ยอุ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งส่งมา นี่เป็นไงเป็นไง จะจบครั้งนี้แหละ นี่ เป็นไง เรียบร้อยครับผมจบเบเกรียครับผม จบเบเกกูดครับผม เป็นไงครับวิธีการสอนเบล แบบเต็มกำลังเลยครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ตอนแรกแรกๆนะครับผมอย่าพยายามนะอย่าให้มันตายเยอะนะครับผม การตายเยอะหรือว่าล็อก skill ของมันจะทำให้ skill ของเรา แล้วจะบอกให้ชัดเจนเลยนะครับ การตายของเราหนึ่งครั้งนะครับ จะทำให้ skill ของเบลนะครับ ความเสียหายของมันจะหายไป300แล้วเหรียญของเรามันก็จะหลุดไปหาศัตรูด้วยนะครับ ย้ำนะครับอย่าให้เบลตายเยอะนะครับ skill ที่ เล่นแรกๆนะสำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะ skin ที่หนึ่งนะครับมัน รวมมันมีสอง skin นะแต่ละ skin นะครับ skin ที่หนึ่งนะครับ จะมี2นะครับ อันแรก จะเพิ่ม ความเสียหายนะครับ อันที่2จะเพิ่มระยะ ในมุมกว้างของมันนะครับ ในมุมกว้างของมันนะครับ แล้วก็ skin ที่2ครับ ก็มี2 skin เช่นเดียวกันครับ ก็ skin ที่1นะครับ ก็จะทำให้เมื่อลนศัตรูแล้ว มันจะทำให้หมุนอยู่ที่ศัตรูนะ จะทำให้ศัตรูเดินช้านะครับ แล้วก็ สีฟ้าครับ จะทำให้ ศัตรูกระโดดขึ้นครับ skin 2นะครับ จะทำให้สีฟ้านะครับ จะทำให้ศัตรูกระโดดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสีแดงก็จะทำให้ศัตรูชะลอเดินออกช้ามากๆนะครับ แล้วก็ skin แอมติกครับ skin สุดท้ายก็มี2 skin เช่นเดียวกันครับ ก็ skin ที่1นะครับ จะทำ skin ที่1นะครับ จะเป็นสีแรงนะครับ จะเพิ่มความเสียหายในมุมกว้างนะครับ เมื่อโลนศัตรูแล้ว จะทำให้ศัตรูชะลอเดินออกช้ามาก นอกจากว่าเขาจะใช้ item เพื่อออก นะครับ แล้วก็ skin ที่2นะครับ เป็น skin ควบคุมพื้นที่จะขังศัตรูเอาไว้ที่เดิมนะครับ เมื่อไม่ให้ศัตรูออกไปได้นะครับ วิธีการใช้นะครับ ส่วน skill สีแรง skin ที่1นะครับ ให้ปรับเป็นเพิ่มพื้นที่นะครับ เพิ่มพื้นที่เข้าใจไหม skin ที่1ให้ปรับเป็นเพิ่มพื้นที่นะครับ จะทำให้เป็นมุมกว้างแล้วก็แรงขึ้นนะครับ skin ที่2นะครับ ก็ให้ปรับเป็น กระโดดนะครับ กระโดดขึ้นสู่ท้องฟ้านะ เป็นสีฟ้าเหมือนเช่นเดียวกันนะครับ skin แอมติกครับ มี2 skin เช่นเดียวกันครับ ให้ปรับเป็น skin ที่1เลยนะครับ ไม่ต้องปรับให้มันขังศัตรูไว้นะ มันจะไม่แดงนะ ต้องปรับเป็น skin ไฟนะครับ ก็คือ skin สีแรงนะครับ วิธีการใช้นะครับ ก็ อัพเลเวลให้มันถึงเลเวล8ก่อนนะครับ ตามถ้าไม่ดูไม่เข้าใจที่ไหนก็อย่าลืมกลับมาดูคลิป ตัวเก่านี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมเพื่อนๆบ๊ายบายนะครับเพื่อนๆ